และด้วยความที่ผมเป็นคนทำงานอย่างจริงจังนะครับแล้วก็เต็มที่กับทุกงานที่ได้รับมอบหมายมาทำให้ผมได้ มีประสบการณ์นะครับทั้งโดนหลอกด้วยตัวเองด้วยนะครับ โดนหลายเรื่องฮะโดนหลอกว่ามีสินค้าแต่ไม่มีสินค้าโดนหลอกให้โอนเงินนะครับต่างๆนานาทำให้วันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบนี้เนี่ยยิ่งทำแบบนี้ไปเนี่ยยิ่งทำให้เราเนี่ยตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพมากขึ้นเรื่อยๆนะครับวันหนึ่งนะครับก็เลยได้มีโอกาสได้รู้จักกลุ่มนายหน้านะครับนายหน้าแล้วก็กลุ่มของพ่อค้านักธุรกิจนะครับที่ถูกหลอกเช่นเดียวกันก็เลยมีความคิดแล้วก็ไอเดียว่าเอ๊ะงั้นพวกเรามารวมกัน เรามารวมกันมาทำ แล้วเรารู้ว่าเรารวมคนซื้อมาอยู่ที่จุดเดียวกันเพื่อที่จะให้คนที่มีสินค้าจริงๆเนี่ยเข้ามาหาเรานะครับแล้วก็มาซื้อสินค้าจากเรากันดีไหมนะครับเราก็เพียงเป็นเพียงแค่ตัวกลางในการเชื่อมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายนะครับให้มาเจอกันแน่นอนครับว่าตรงนี้ได้รับการตอบรับที่ดีทำให้วันนั้นผมจึงเปิดอาคารไทยเฮลท์ให้เป็นสถานที่กลางสำหรับ ให้ผู้ซื้อและผู้ขายมาพบกันนะครับที่นี่แล้วก็มีการกระจายข่าวกันออกไปอย่างรวดเร็วและในวันนั้นเองนะครับก็มีข่าวกระจายไปเนื่องจากว่าผมเองเนี่ยก็มีการส่งสินค้าจำนวน1ล้านชิ้นโดยการเชื่อมระหว่างผู้ซื้อกับผู้ขายเนี่ยได้สำเร็จนะครับก็จึงมีภาพของผมประกบใน Facebook นะครับของส่วนตัวผมเองซึ่งตรงนี้แหละก็เป็นช่องทางที่ทำให้เหล่ามิจฉาชีพเนี่ยนำภาพต่างๆนานาเหล่านี้เอาไปใช้นะครับผมจึงได้เห็นวิธีการทำงานของเขาที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับเพราะว่ากลายเป็นว่าตัวผมเองเนี่ยไปปรากฏ อยู่บน หน้าสื่อของเขานะครับโดยที่ผมเองก็ไม่รู้เลยว่าเขาได้เอาภาพของผมเนี่ยไปทำอะไรบ้างหลังจากนั้นเนี่ยประมาณสักวันสองวันนะครับก็ผู้ใหญ่นะครับท่านที่เคยแนะนำ เรื่องหน้ากากอนามัยให้กับผมว่าเป็นมีความต้องการของชาวจีนอย่างมากเนี่ยนะครับก็เชิญผมไปนะครับบอกว่าจะมี คนจีนเนี่ยนะครับต้องการหน้ากากอนามัยนะครับจำนวนหลายล้านชิ้นเลยแล้วก็ให้ผมเข้าไปพบนะครับซึ่งเมื่อผมไปพบท่านในวันนั้นเนี่ยก็เราก็ได้พบผมก็ได้พบกับทางทีมงานนะครับของคุณสอนสุวีนะครับหรือคุณบอยเดอะแมสเนี่ยนะครับเพราะว่า ได้รู้จักกันวันนั้น คุณบอยก็ได้พูดเนื่องจากว่าเขาเป็นคนที่มีบุคลิกที่ห้าวหาญนะครับแล้วก็พูดจาเสียงดังเนี่ย ก็พูดนะครับว่าเขาต้องการ หน้ากากนะครับจำนวนเท่านั้นเท่านี้นะครับแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยไม่ใช่ปัญหาเลยนะครับผมเองก็นั่งฟังอยู่นะครับ แล้วก็ผมก็บอกเขาไปว่าสิ่งที่พี่พูดอ่ะ พี่คงหาไม่ได้หรอกตอนนี้เพราะว่าผมเองก็หามาแล้ว นั่นคือสาเหตุที่วันนั้นเนี่ยผมรู้จักคุณบอยนะครับและหลังจากนั้นมานะครับทางคุณบอยเองเนี่ยก็ไปมาหาสู่กับผมอยู่เป็นประจำนะครับในช่วงนั้นก็ทำให้ คุณบอยก็มักจะพา คนโน้นคนนี้หรือว่าจะโทรศัพท์มาพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ หน้ากากอนามัยว่าจะมีคนซื้อมาให้ผมช่วยหาให้หน่อยแต่ก็นั้นเองฮะตอนขณะนั้นเนี่ยผมเองเนี่ยก็ยังไม่สามารถที่จะหาหน้ากากอนามัยจำนวนมาก ตามที่คุณบอยร้องขอมาได้นะครับเหตุผลเพราะว่า ทุกคนแย่งกันถนนทุกสายวิ่งเข้าหาหน้ากากอนามัยนะครับก็อย่างที่คุณบอยพูดไว้ในคลิปเลยแหละครับว่าตอนนี้เศรษฐกิจไม่ดีอย่างอื่นขายไม่ได้ทั้งนั้นแหละนะครับแต่หน้ากากอนามัยเนี่ยยังคงขายได้อยู่อย่างต่อเนื่องนะครับ